คุณลุงชี้เป้าค่ะ บอกว่าตรงนี้หูยเยอะมาก ว้าว แดดส่องแล้วมันหลอกตาลวงตาค่ะ เลือกเอาตรงที่ขาใหญ่ๆ โอ้งัด ขอกลุ่มตรงนี้เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วกัน เดี๋ยวไปเก็บดอกฝั่งทางโน้นคืนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นกับลุงเพียวพาทุกคนเข้าป่าสนมาหาเก็บเห็ด เห็ดอะไรนะคะ เห็ดดำด้วยกันค่ะ เจอแล้วค่ะทุกคนกลุ่มแรก <laughs> ให้คุณลุงเป็นตากล้องให้เริ่มต้นคลิปนะคะ ไม่รู้ว่าจะหมูหรือจ่า <laughs> ยังไม่ได้เช็ควิดีโอเลยค่ะอุ้ยนี่เก็บดอกแรกนี่ ชอบที่มาเก็บตรงป่าสนตรงมอสนะคะ เพราะว่าขาเขายาวค่ะ ชอบจังค่ะ ไอ้นั้นดอกเล็กๆ เดี๋ยวเก็บไว้นะคะ เก็บไว้จะมีโอกาสมาเก็บไหมเนาะป้าอ้น ดอกบานอย่างสวยเลยค่ะ วันนี้คุณลุงมาด้วยต้องเก็บอย่างเร็วๆนะคะ อ้อยอิงไม่ได้ค่ะ เกรงใจแก แกยืนรอ แต่ก่อนมาป้าอ้นก็บอกแกแล้วนะคะว่า เธอใช้เวลานานนะ เอาน้ำลำไยไปเยอะๆนะ <laughs> มีการเอาน้ำลำไยล่อใจคุณลุงนะคะ โอ้ย เขาเกิดห่างกันค่ะ ดอกใหญ่ๆ จับมือเดียวไม่ถนัดค่ะทุกคน ลองจับกล้องมือซ้าย เก็บมือขวา เพราะว่าป้าอ้นกลัวภาพมันสั่นค่ะทุกคน กล้องป้าอ้นไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะคะ บางทีเห็นว่าป้าอ้นเก็บช้าเพราะว่ามือหนึ่งพยายามตั้งกล้องให้แบบนิ่งๆอะค่ะ ว้าว สวย สรุปแล้ว ถือกล้องมือขวาถนัดกว่าค่ะทุกคน เย็นมือค่ะ คุณลุงยืนรอนะคะ ยืนดื่มน้ำลำไยรอ แกไม่ช่วยเก็บค่ะ เพราะว่า แกอยากให้ป้าอ้นทำคลิปมากกว่านะคะ โอ้ ติดหญ้า แต่ถ้าวันไหนอยากมาเก็บ อยากได้เห็ดไปฝากปู่ย่า แกก็จะช่วยเก็บนะคะ แกก็จะเก็บของแกไป ไอ้ส่วนที่ป้าอ้นทำคลิปก็ทำไป แต่ว่ากลุ่มตรงนี้มัน เอ้า หมดคุยไม่ได้ดู มันมีไม่ได้เยอะอะค่ะ โอ้ย ขายาวค่ะ เนี่ยค่ะ เก็บตรงป่าสนมอสมันจะดีอย่างนี้นี่เองนะคะ ที่ได้ขายาวๆ ไม่เหมือนเก็บป่าต้นไม้ใหญ่นะคะ แดดส่องแล้วมันหลอกตาลวงตาค่ะ บางทีป้าอ้นก็มองข้ามนะคะ แต่ชอบตรงที่เวลาแดดส่องมา เห็นขาเขาเหลืองๆสวยค่ะ คุณลุงยืนชี้เป้านะคะ ดอกใหญ่ๆไว้ให้ป้าอ้นเก็บประสั้น เจอกระป๋องน้ำลำไยข้างๆ ขออภัยด้วยค่ะ อ้าว กล้องก็ไม่ค่อยจับให้เลยนะคะ ป้าอ้นเหยียบ คุณลุง ชี้เป้าค่ะ บอกว่าตรงนี้หูเยอะมาก แต่ว่า ให้ดูพุงเฉยเลย แต่ว่าเขายังเล็กนะคะ เดี๋ยว <laughs> มีเวลาอีกไหมเนาะจะแวะมาเก็บใหม่นะคะ นี่ค่ะ ดอกเขายังสั้นอยู่ เดี๋ยวรออีกสัก2 อาทิตย์เนาะ จะถึง2 อาทิตย์ไหมอะ <laughs> อันนี้ป้าอ้นเห็นดอกไม้สวย เห็นเขาเป็นรูปดอกไม้สวย โอ้ ไม่เล็กนะคะทุกคน ดูขาเขาอวบค่ะ ดูจากด้านบนคิดว่าเขาเล็กนะคะ เอา เก็บดีกว่าค่ะ เก็บรวมๆกันไป โอ้ย หลุดมือ โอ้ กะว่าจะเด็ดเอา ตอนแรกคุณลุงบอกว่าให้มาดูเฉยๆ มันยังเล็กไปอย่าเพิ่งเก็บ แต่ป้าอ้นเห็นขาเขาอวบค่ะ ก็เลยเก็บ เลือกเอาตรงที่ขาใหญ่ๆ โอ้งัด เก็บไม่พูดไม่จาแล้วนะ เก็บต่อไม่รอแล้วนะ ขาอวบๆเอาไปตำป่น ดูค่ะ โอ้ สวยงาม โอ้ อันนี้งัดยากนิดนึงนะคะ ดอกนี้ใหญ่ ขอกลุ่มตรงนี้ เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วกัน เดี๋ยวไปเก็บดอกฝั่งทางโน้นคืนนะคะ เพราะว่าขาเขายาวกว่า เดี๋ยวอันนี้จอบไว้จอบไว้ ตัดลงไปลึกๆ เพราะว่านี้เหมือนเขาจะเน่านิดนึง มองหาดอกใหญ่ว่าจะมีอีกไหม ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีแล้วนะคะ โอ้ย ดอกเล็กๆเยอะมาก โอ้ หมวกหัก นี่ค่ะทุกคน ขาสวยๆเลยนะคะ